สาธุ สุขธรรมะสวัสดีทุกท่าน ตอนนี้ก็สวดอภิธรรมงานศพที่บ้านขนุนตาหวัง แล้วก็สวดเสร็จแล้วก็เดินทางกลับบ้านกับไฟนะ ที่สว่างตลอดเส้นทาง จนถึงวัด แล้วก็เลยวัดไปนะ ก็เลยเก็บบรรยากาศภายในหมู่บ้าน ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมในยามค่ำคืนนี้นะ ทุกท่าน บรรยากาศบ้านเราในเวลาค่ำคืนนะ ซึ่งถนนเยอะแยะนะ คนเดินมีน้อย มีแต่คนนั่งรถไปด้วยรถ <laughs> ส่วนมากก็จะมีแต่พระเดินนะ พระเดินก็บนทางแห่งความสะดวกสบายนะ ก็กำลังเดินกลับวัดกัน เดินกลับวัดกัน ในช่วงนี้ยามนี้นะทุกท่าน
เดินกันแถวเดียวกัน ตามนี้ตามฤดูร้อนเลย
โอ้ เดินเป็นแถว เดิน
แต่ผมบวชฤดูร้อน
เดินเป็นแถวเลย <laughs> บรรยากาศยามค่ำคืน ในวันที่มาสงเคราะห์ญาติโยม ในการทำบุญฌาปนกิจศพ สวดอภิธรรมในงานศพ แล้วก็ทางบ้านเรานะ ตอนนี้ก็สว่างไสวด้วยหลอดไฟที่ติดไฟให้แสงสว่างกัน <laughs> เดินพิมพ์เพลาเลย <laughs> มันจะพระเดินมาเป็นแถว บรรยากาศ <laughs> เดินกลับวัดกันในยามค่ำคืน เพราะว่าโอกาสที่จะได้ออกมาถ้าไม่มีงาน แล้วก็ไม่ได้ออกมาดูไฟ ดูบ้านดูเมือง ส่วนมากก็จะอยู่กับวัด อยู่กับหน้าจอโทรศัพท์นะ เมื่อมีงานในบ้านนะ เช่นงานสวดอภิธรรม ในงานศพก็ คุณเจ้าก็จะเดินทางมากันเนาะ ซึ่งนี่ก็เส้นทางการเดินกลับวัด ก็ผ่านบ้านผู้คน ร้านค้า ก็ มายามนี้ก็ ยังไม่ดึกมากนัก การพักผ่อนของญาติโยม สมัย ทุกวันนี้นะก็ ไม่ค่อยจะออกมากันนะว่า เพราะว่าอยู่กับ ปัจจุบันคือมีมือถือทุกคน ทุกคนก็จะไม่ออกมาเดินเพ่นพ่านถ้าไม่มีธุระ จำเป็นนะก็ แล้วก็จะโดยมากก็จะ เล่นมือถือ ดูทีวีพักผ่อนกันอยู่ที่บ้าน ก็เลยทำให้เส้นทางที่มีเยอะแยะ ก็อาจจะเงียบ ไม่เหมือนสมัยอดีตแต่ก่อนที่ผ่านมา เทคโนโลยียังไม่เจริญนะผู้คน เดินไปมาหาสู่กันแล้วก็มีเกมกิจกรรม เล่นกันในยามเดือดหงาย ในข้างขึ้นกันแต่ว่าทุกวันนี้ก็ เงียบสงัด เงียบสงัดแต่ว่าทุ่มกว่าๆผู้คนก็ เกือบจะไม่มีแล้วนะมีแต่รถ นานๆที่จะมีรถวิ่งผ่านอันนี้ก็ถึงวัดแล้วนะ ทุกท่านทุกคนในส่วนที่เป็นร้านค้า เส้นทางเดินของ ความสำเร็จความสุขความเจริญในชีวิต ก็คืออริยมรรคมีองค์8มีสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ เป็นต้น นะสิ่งที่จะทำลายความมืด คือ ที่เป็นตัววิชาก็คือปัญญา รู้แจ้ง ในสัจธรรม ถึงวัดแล้วถึงวัดแล้ว
ผ่านแล้วผ่านแล้วเดินผ่านห้องสอบ
ปีไง มันจะเฮ้ย
ผมผ่านแล้วครับ เดินผ่านห้องสอบ
เอ้ย คุณลิงจะรอตอบมวยมวย